เรื่องผีผี เรื่องกะลาตาผี ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ สามสิบ ตอน ผีรายล้อม จู่ๆ ลมพัดอย่างรุนแรงจนเศษใบไม้ปลิวขึ้นไปแล้วลอยคว้างอยู่บนอากาศ เสียงนกฮูกและนกค้าวแมวต่างส่งเสียงร้องตะเบงเซ็งแซ่ผสานกับเสียงหมาที่โก่งคอหอนโหยหวน น้อยกลัวจนหัวหดรีบแอบบังข้างหลังของพนมที่ก้าวเข้าไปหาโดยไม่สะทกสะท้านท่ามกลางสายตาคมวาวของศรีวันเพ็ญนางจ้องเขาและเกลี้ยวกล่อมเมื่อเห็นน้อยเดินชิดใกล้กับทหารหนุ่มผู้ที่เคยแสดงท่าทีว่าพึงพอใจในตัวของศรีวันเพ็ญ นางน้อยนี่ดัดจริตไปอยู่เคียงข้างพี่พนมทำไมบัดเดี๋ยวเถอะข้าจักโบยมันให้หลังแตกอีกคนนางน้อยนางน้อยศรีวันเพ็ญอารมณ์เดือดพล่านเมื่อเห็นน้อยเกาะขอบโจงกระเบนของทหารหนุ่มด้วยท่าทางสนิทสนมโดยไม่รู้ว่าเวลานั้นน้อยกลัวผีจนแทบก้าวขาไม่ออก เมื่อได้ยินเสียงเรียกจากศรีวันเพ็ญบ่าวผู้ต่ำต้อยถึงกับสะดุ้งโหยงใบหน้าซีดเผือดนางล่วงรู้ชะตากรรมของตัวเองว่าจะถูกเล่นงานขนาดหนักคุณพนมเจ้าขาช่วยบ่าวด้วยเจ้าค่ะคุณศรีวันเพ็ญคงโบยบ่าวแน่ๆเลยเทียวเสียงสั่นพร่าด้วยความกลัวของบ่าวผู้อาภัพดังขึ้นพนมเหลียวมองก็เห็นแววตาที่หวาดหวั่นเขาสงสารจับใจน้อยไม่ต้องกลัวดอกข้าจักปกป้องเจ้าเองประดุจเสียงจากสวรรค์ชั้นฟ้าน้อยทรุดร่างลงไปนั่งพนมมือไหว้ปลกปลกเมื่อเงยหน้าขึ้นก็ต้องผวาแล้วถอยกรูดศรีวันเพ็ญยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าตาดำคมคู่นั้นวาวโรดดุดันเห็นแล้วสถานลึกเข้าไปในทรวงในหาความเมตตาปราณีไม่ได้เลยขณะที่พนมแสดงอาการรังเกียจอย่างชัดเจนเขาขยับถอยห่างเมื่อได้กลิ่นเหม็นสาบสางโชยออกมานางน้อยข้าเรียกจนคอหอยจักแตกอยู่แล้วเอ็งยังเฉยอีกหรืออยากชิมเรียวหวายจากข้าอีกคนนางทาสผีตะโกนใส่อย่างถืออำนาจนางไม่หวั่นต่อสายตาชิงชังของพนมความรักที่เคยมีให้บัดนี้ไม่มีหลงเหลือแม้แต่น้อยความโหดเหี้ยมผิดมนุษย์สร้างความเจ็บปวดแก่ผู้คนนางไม่สมควรที่จะได้รับคำชื่นชมจากเขาอีกต่อไปแล้วบ่าวขอโทษเจ้าค่ะ น้อยยังคงยกมือไหว้ด้วยเนื้อตัวสั่นระริก นางแสดงความหวาดกลัวออกมาจนไม่สามารถควบคุมเอาไว้ได้ น้ำตาทั้งสองข้างที่หลั่งไหลออกมาอย่างไม่ขาดสายนั้น พนมเห็นแล้วอดเวทนาไม่ได้ สายตาเย็นชามองศรีวันเพ็ญอย่างตำหนิติเตียน ผู้หญิงที่กำลังตกอยู่ในอำนาจของภูตผีถึงกับชะงักงัน นางเก็บปราบลงไปกลางใจ และรู้ทันทีว่าพนมไม่เหลือเยื่อใยแห่งความรักให้ตนอีกแล้ว สายตาที่เคยอ่อนโยน บัดนี้เปลี่ยนไปในทางตรงกันข้าม นางไม่อาจจะทนอีกต่อไป แล้วกลายเป็นความแค้นเคือง จนแทบจะฉีกเนื้อเขาให้ขาดจนเป็นกระจุกและลิ้วฝอย กรรมตกอยู่ที่น้อยอย่างเลี่ยงไม่ได้ มือเกร็งเต็มไปด้วยเส้นเลือดปูดโปน แล้วกระชากเส้นผมบ่าว ผู้น่าสงสารเต็มแรง โอ้ย คุณศรีวันเพ็ญ อย่าทำบ่าวเจ้าค่ะ บ่าวเจ็บ บ่าวกลัวแล้ว เสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้น เมื่อผมถูกกระชาก แล้วดึงจนหน้าหงายเลือดเต็มแรง แล้วก็จับเหวี่ยงไปมา ไม่น่าเชื่อว่าศรีวันเพ็ญผู้มีรูปร่างผอมแห้ง จะมีพละกำลังมหาศาล นางเหวี่ยงร่างน้อยให้ลอยขึ้นจากพื้น แล้วเคลื่อนตัวไปหาอย่างรวดเร็ว ความเจ็บปวดที่ได้รับน้อยสุดจะทนถึงกับกรีดร้องโหยหวน เส้นผมที่ถูกดึงจนตึงรั้งนั้น แทบจะหลุดออกจากหัวกะโหลก ตาดำทั้งสองข้างเหลือกขึ้นข้างบน และนางก็รับรู้ว่าเส้นผมขาดเป็นบางเส้น แต่หญิงใจมารไม่หยุดยั้งยังคงส่งเสียงหัวเราะเหมือนคนสติไม่ดี <laughs> ดี สมน้ำหน้า อยากกระด้างกระเดื่องต่อข้าดีนัก เองต้องโดนเช่นนี้แหละ ข้าจักสั่งสอนเอง ให้หลาบจำ ความเหี้ยมโหดฉายฉาบ อยู่ในดวงตาคู่คม พนมถึงกับตกตะลึงจังงัง เขาตรึงเท้าอยู่กับที่ และเขาก็เพิ่งผ่านพบด้วยตัวเอง เมื่อก่อนก็ได้ยินแต่บ่าวไพร่เล่าลือกันว่าศรีวันเพ็ญโหดร้ายยิ่งนัก แต่ก็ไม่คิดว่าศรีวันเพ็ญจะกลายเป็นผู้มีจิตใจเหี้ยมเกินความเป็นหญิง เขากลัวจนขนลุก บัดนี้ความสวย ความอ่อนหวานน่ารักไม่มีอีกแล้ว ใบหน้าที่เคยอุ่มอิ่ม เพราะวัยสาว บัดนี้แปรเปลี่ยนไปแห้งเกรียม ไร้สิ้นความมีน้ำมีนวล ดวงตาหวานก็กลายเป็นแข็งกระด้างดุดัน ปากที่เคยแย้มยิ้ม เมื่อเจอกัน บัดนี้แห้งแตกเป็นขุย เสียงหัวเราะอย่างมีความสุข ผสานกับความบ้าคลั่งที่ทำร้ายเมียบ่าวของหลวงราชศักดิ์อย่างรุนแรง เปรียบประดุจภูตผีจากขุมนรกอเวจี ศรีวันเพ็ญไร้ดวงจิตความเป็นมนุษย์ นางกำลังถูกครอบงำจากวิญญาณร้าย พนมสุดจะทนเห็นน้อย ได้รับความทรมานอีกต่อไป เขาถลันร่างใหญ่แข็งแรง เข้าไปจนใกล้ ขณะนั้น ก็มีเสียงฟ้าร้องคืนครางแทรกเข้ามาเป็นระยะ กลายเป็นบรรยากาศแห่งความน่ากลัว แต่พนมหาได้ใส่ใจ เขาจึงตะเบงเสียงลั่น หยุด คุณศรีอย่าทำร้ายผู้ที่ด้อยกว่าเลย สิ้นเสียงห้ามของชายชาตินักรบ ศรีวันเพ็ญหยุดกึกอยู่กับที่ แล้วปล่อยเส้นผมของหญิงผู้น่าสงสารทันที ร่างนั้นจึงอ่อนยวบลงไปกองกับพื้น เหมือนผ้าคีริ้วเก่าๆผืนหนึ่ง ทุกอย่างเงียบนิ่งไม่ไหวติง น้อยถึงกับสลบคาที่ เลือดไหลย้อยลงมาเปื้อตามหน้าผาก แล้วเลื่อนไหลเต็มใบหน้าอันกร้านเกรียม พี่พนม ห้ามฉันหรือ ใบหน้าดำแห้งตอบจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ค่อยๆผินมาหา ตาทั้งสองข้างเหลือกจนเกือบจะถลน จมูกบานพเยิบพยาบตามแรงหายใจ ริมฝีปากนั้นเล่าอ้าสะแยะ จนเห็นฟันดำจนน่ากลัว ขอรับกระผมเกรงว่าน้อยจากมีอันเป็นไปเสียก่อน เพียงแค่นี้ก็สิ้นสติไม่รู้เรื่องแล้วขอรับ ชายหนุ่มตอบด้วยเสียงนอบน้อม ศีรษะค้อมก้มลง แต่ไม่วายที่จะเหลือบมอง ดูร่างงอคุดคู้ของน้อย ด้วยความเวทนา และในใจสาปแช่ง ผู้หญิงจิตทรามให้ตายตกลงไปในนรกโดยเร็ว ทว่าร่างใหญ่ต้องสะดุ้ง เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะอย่างชอบใจ จากหญิงคนเถื่อนดังขึ้น จนแสบแก้วหู <laughs> พี่พนม ยายถึงห่วงมันนักกับอีแค่บ่าวสถุนผู้หนึ่ง ในเมื่อมันขัดคำสั่งนาย มันควรถูกลงโทษเช่นนี้แหละ ไม่มีความเมตตาสงสาร ติดอยู่ในกมลสันดาน แม้แต่น้อยเดียว ความโหดร้ายที่แสดงออกมานั้น ทั้งน้ำเสียงและแววตาที่มองน้อย เต็มไปด้วยความชิงชัง พนมใจหายวาวาบ เขาไม่กล้าเข้าใกล้ เกรงว่าจะได้รับอาญาเถื่อน ตามไปด้วยอีกคน ผู้หญิงนางนี้กำลังบ้าอำนาจ และไม่มีเหตุผลใดๆ นอกจากทำเพื่อความสะใจของตนเองเท่านั้น แต่มันก็หนักไปนักขอรับ ความกลัวกลับกลายเป็นความกล้าขึ้นมา เขาทนไม่ได้ที่จะเห็นคนถูกรังแกโดยไม่มีทางต่อสู้ และปล่อยให้ผู้มีอำนาจที่เหนือกว่ากระทำเพียงฝ่ายเดียว สำหรับเขาแล้วถือว่าไม่ยุติธรรม หนักหรือน้อยไปด้วยซ้ำกับความพยองของมัน พี่พนมไม่รู้อันใด อีนางผู้หญิงคนนี้ เมื่อก่อนมันกำแหงกับฉันนัก ครานี้จักถูกลงโทษตามความเหมาะสม พนมพุ่งรู้ว่าเหตุที่น้อยถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยม เพราะแรงแค้นจากศรีวันเพ็ญที่เก็บกดเอาไว้ เมื่อถึงเวลาจึงชำระโทษอย่างสาสม ผู้หญิงที่เจ้าคิดเจ้าแค้น ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ น่ากลัวจนกลายเป็นความขยะแขยง ไม่ควรที่จะเข้าใกล้ เช่นเดียวกับศรีวันเพ็ญ เมื่อเห็นแววตาเดียดฉันของพนมเท่านั้น นางรู้สึกร้อนวาบไปทั้งใบหน้า ในเมื่อคุณศรีวันเพ็ญสะสมความแค้นเอาไว้แล้วมาเล่นงานเมื่อสบโอกาสกลับผมก็คงไม่ขอปรามใดๆอีก ร่างสูงใหญ่หันกลับด้วยความผิดหวังระคนชิงชังศรีวันเพ็ญมีความรู้สึกว่าเหมือนโดนตบหน้าจึงไม่ยอมให้ผู้ชายที่เคยเทิดทูนตัวเองได้ผ่านเลยไป นางถือว่าเป็นผู้กุมอำนาจทุกอย่างในเรือนนี้จึงเรียกให้หยุดโดยไวเดี๋ยวก่อนพี่พนมฉันยังไม่ได้ลงโทษพี่เลยชายหนุ่มหยุดชะงักใจหายวาบเมื่อรู้ว่าจะถูกลงโทษบ้างเขาได้แต่ถามตัวเองว่าทำสิ่งใดผิดแล้วโทษหนักหนานั้นจะมีสักเพียงใดกระผมไม่รู้เลยว่าทำอันใดให้คุณศรีวันเพ็ญขุ่นเคืองถึงต้องรับโทษทัณฑ์ <laughs> ป่านนี้ยังไม่รู้อีกหรือพี่พนมเอ๋ยโทษที่พี่ห้ามฉันไม่ให้รังแกนางบ่าวขี้ขลาดนี่ไงเล่าฉันเคืองมากนะ <laughs> หญิงใจชั่วตบท้ายด้วยเสียงหัวเราะลงลูกคออย่างมีความสุขมือทั้งสองข้างยกขึ้นร่ายรำเหมือนกับคนบ้าพนมได้แต่เขม่วท้องด้วยความชิงชังเขาอยากกลั้นหายใจให้ตายจนรู้แล้วรู้รอดที่ต้องมาทนเป็นทาสอารมณ์ของคนจิตไม่ปกติความเงียบเข้ามาปกคลุมพนมไม่เอ่ยคำใดๆออกมานอกจากนิ่งเงียบเพียงอย่างเดียวศรีวันเพ็ญมองตาขวางแล้วชี้ไปที่คูน้ำขนาดใหญ่ฉันจักให้พี่ตักน้ำในคลองนั้นไปใส่ตุ่มข้างบนให้เต็มครบทุกตุ่มถ้างานไม่เสร็จห้ามหยุดเด็ดขาดชายชาติทหารเยือกเย็นกลางใจรู้ว่าถูกกลั่นแกล้งด้วยความจงใจที่บังอาจเข้ามาปกป้องบ่าวไม่ให้ถูกลงโทษแต่เขาไม่ยอมปริปากบ่นแล้วทำตามโดยง่ายเพราะถือว่าเป็นกรรมที่เคยก่อเอาไว้ในชาติปางก่อนเมื่อถึงเวลาก็จะต้องชดใช้ต่อเจ้ากรรมนายเวรต่อให้เหน็ดเหนื่อยจนแทบขาดใจตายเขาจะไม่ร้องขอความเมตตาจากหญิงใจโฉดแต่อย่างใด หาบแล้วหาบเล่าที่ตักน้ำจากคลองขึ้นไปเทใส่ตุ่มขนาดย่อมๆแข้งขาของเขาโซเซจนสั่นระริกแทบจะหมดเรี่ยวแรงแต่พนมกัดฟันสู้ไม่ท้อถอยแม้แต่น้อยนวลจิตจรวยและบ่าวต่างกอดกันร่ำไห้ด้วยความสงสารต่อทหารกล้ามันไม่ใช่คนมันคือภูตผีจากนรกชัดๆจรวยบริพาทออกมาด้วยความชิงชังนวลจิตหวาดกลัวจนถึงขีดสุดรีบเอามือปิดปากญาติผู้พี่เอาไว้แล้วก็ปรามด้วยเสียงเบาหวิวคุณพี่อย่าเจ้าค่ะเดี๋ยวเขาได้ยินเราจักเดือดร้อนนะเจ้าค่ะงั้นพวกเราก็กลายเป็นบ้าใบ้ทนให้มันกดขี่ข่มเหงเหมือนไม่ใช่คนเช่นนี้หรือน้องนวลจิตไม่เอาเจ้าค่ะคุณพี่นิ่งเสียดีกว่าหลับตาสวดมนต์ส่งแรงใจไปให้พนมด้วยเถิดนวลจิตพูดจบก็นั่งสมาธิโดยเร็วไม่ยอมเอ่ยคำใดๆออกมา นอกจากสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยด้วยดวงจิตอันแน่วแน่จรวยเห็นดังนั้นจึงรีบทำตามโดยเร็วแต่ไม่อาจรอดพ้นสายตาอันกร้าวและน่ากลัวของหญิงชั่วริมฝีปากน่าเกลียดขยับแบะและขึ้นลงไปมากระทั่งปวดศีรษะเมื่อได้ยินเสียงสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์และนางก็เข้าไปห้ามโดยเร็วเพราะรู้ว่าถ้าปล่อยให้ดำเนินต่อไปศีรษะของนางอาจจะระเบิดได้หยุดหยุดบัดเดี๋ยวนี้นะอีนางผู้ดีไม่เช่นนั้นข้าจักเอาหวายลงหลังเอ็งทั้งสองคนนางแผดเสียงลั่นเสียจนทุกคนสะดุ้งตกใจเมื่อตั้งสติได้บ่าวต่างพากันมารายล้อมกรอบไม่ยอมให้ศรีวันเพ็ญเข้าใกล้ดวงจิตเท่ากับเพิ่มความโกรธแค้นเป็นมากเท่าทวีคูณแม่ศรีมีอันใดก็พูดมาเถิดอย่าใช้วาจาสามหาวเช่นนี้เลยนวลจิตพยายามเก็บกันความไม่พอใจเอาไว้แล้วกล่าวเตือนให้รู้สำนึกแต่หญิงใจมารไม่ใส่ใจยังคงตะเบงเสียงเกลี้ยกล่อมดังลั่นแม้ว่าหลวงราชศักดิ์ซึ่งกำลังเอนหลังก็ต้องสะดุ้งเฮือกแล้วพาร่างซูบผอมเดินกระย่องกระแย่งออกมาดูสวนกับพนมที่กำลังหาบน้ำจนเกือบจะชนทว่าเขาไม่ทักแม้แต่คำเดียวนี่นางผู้ดีตีนแดงบังอาจมาสอนข้าผู้เหนือกว่าใครในเรือนนี้บุญแค่ไหนแล้วที่ให้ที่ซุกหัวนอนอยู่ภายใต้เรือนของข้าหญิงคนชั่วแสดงความเป็นเจ้าของครองทรัพย์สินสมรสระหว่างนวลจิตกับหลวงราชศักดิ์เอาไว้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นจรวยโกรธจนเลือดขึ้นหน้าทำท่าจะกระโจนใส่แต่นวลจิตจับมือเอาไว้ทันในเมื่อเจ้าอยากได้นักก็เอาไปเถิดฉันไม่ต้องการดอกสมบัติล้วนแต่เป็นของนอกกายทั้งสิ้นอ้าวในเมื่อไม่อยากได้แล้วเจ้าทนนอนคุดคู้อยู่เบื้องล่างทำไมเล่าเชิญออกไปเลยข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าอีกต่อไปนางตะเพิดไร้ซึ่งซึ่งหน้าอย่างไม่คลามเกรงจรวยสุดจะทนรีบเข้าปกป้องน้องสาวทันควันมันจักมากเกินไปแล้วนะนางเหลงเองมันก็ไพร่เถื่อนไม่รู้จักบุญคุณของน้องนวลจิตที่เมตตารับเองเอาไว้ในเรือนท้ายสุดกลับเนรคุณเช่นนี้ตายไปเองต้องตกนรกแน่แท้เชียวทุกคนสะดุ้งต่อคำสาปแช่งของจรวยเช่นเดียวกับศรีวันเพ็ญนางกรีดร้องอย่างสุดจะทนรับต่อความจริงนั้นได้นางจึงผวาเข้ามาจะทำร้ายแต่บรรดาบ่าวต่างแอ่นอกรับไม่ยอมให้เข้ามาง่ายๆแกนางแก่ทึนทึกอย่าอยู่เลยเอ๊ะนี่พวกเอ็งคิดจะแข่งข้อกับข้าหรือไงข้าไม่ยอมให้พวกเอ็งกำแหงอีกแล้วข้าจักหวดหวดเช่นนี้หวายในมือของนางไล่ตีบ่าวไพร่เต็มแรงเสียงหวายกระทบเนื้อดังลั่นตามด้วยเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดของทุกคนได้ดังขึ้น รวมทั้งนวลจิตกับจรวยก็พลอยโดนหางเลขไปด้วย อย่าทำน้องนวลจิต ไม่เช่นนั้นข้าจะไปบอกคุณลุงพ่อของน้องนวลจิตให้มาจัดการกับเจ้าอย่างเด็ดขาดจรวยสุดจะทนเห็นน้องสาวโดนเฆี่ยนตีจากเมียบ่าวของหลวงราชศักดิ์ได้จึงขู่ให้กลัวซึ่งก็ได้ผลศรีวันเพ็ญชะงักมองจรวยด้วยความเครียดแค้นชิงชังเอ็งไม่ต้องเอาผู้ใหญ่มาขู่ข้าดอกข้าไม่กลัวเลยแล้วเอ็งอย่าคิดหนีมันไม่มีทางออกจากเรือนแห่งนี้ได้เฮ้ยนางผีตายท้องกลมพาพรรคพวกมาเล่นงานพวกมันบัดเดี๋ยวนี้เลยสิ้นคำหญิงใจบาปเราภูตผีต่างร้องเสียงแซ่และปรากฏตัวในรูปแบบน่าเกลียดน่ากลัวให้ทุกคนเห็นบ่าวชายหญิงต่างพากันหวาดกลัวแล้วกรีดร้องอย่างคนเสียสติไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนก็จะเห็นผีผุดขึ้นมาขวางหน้าตลอดเวลาทุกคนถูกขังเอาไว้ใต้ถุนเรือนด้วยภาพมายาแห่งปีศาจหลอน คุณพี่เจ้าคะน้องจักขาดใจตายอยู่แล้วมันน่ากลัวเหลือเกินช่วยได้เถิดเจ้าค่ะ นวลจิตกลัวจนตัวสั่นเมื่อเจตพูดตนหนึ่งโผล่เข้ามาจากเสาเรือนใกล้ตัวหัวมันไม่มีมีแต่ดวงตาที่เหลือกถลนออกมา แล้วตวัดกวัดแกว่งใกล้เข้ามาดูเหมือนมีใครโยนตามันเล่นลิ้นยาวแดงแลบยื่นออกมาจนเกือบตวัดลัดคอ นวลจิตกรีดร้องจนสุดเสียงช่วยด้วยช่วยด้วย น้องนวลจิตอย่ากลัวมันเป็นแค่เพียงภาพมายาเท่านั้นหลับตาเสียเถิดน้องพี่จะรวยตะโกนแข่งกับเสียงหวีดร้องของผู้คนและภูตผีที่หลอกหลอนขณะเดียวกันนั้นฝนก็ได้ตกลงมาจนเกิดเสียงดังแล้วเปียกทุกคนที่อยู่บนชานเรือน และบัดนี้บ่าวทุกคนต่างล้มตัวนอนซบหน้ากับพื้นด้วยเนื้อตัวสั่นระริกโชคดีมันเป็นแค่เพียงหลอกให้กลัวไม่เข้ามาทำร้ายแต่ก็มีคนตกใจกลัวจนนอนสลบแน่นิ่งนวลจิตพยายามรวบรวมสมาธิแล้วนั่งหลับตาสวดมนต์ขอให้คุณพระคุ้มครองเสียงศรีวันเพ็ญกรีดร้องแล้วยกสองมือกลุ่มศีรษะของตัวเองเอาไว้จนแน่น ขณะเดียวกันนั้นฝนได้กระหน่ำทวีความรุนแรงตกลงมามากยิ่งกว่าเดิมแต่ศรีวันเพ็ญหาได้หยุดส่งเสียงกรีดร้องแต่อย่างใด โอ๊ยหยุดเสียทีอย่าสวดมนต์หัวข้าจักระเบิดอยู่แล้วนางร้องกรีดกรีดเหมือนคนบ้าหลวงราชศักดิ์รีบลงมาประคองร่างเหม็นเน่าที่โอนเอ็นทำท่าจะล้มลงกับพื้นถ้าไม่อ้าแขนรองรับเอาไว้เสียก่อนศีรษะของนางคงจะฟาดกับต้นเสาขนาดใหญ่ผู้ใดทำเมียข้าให้เจ็บปวดเองใช่ไหมนางนวลจิตทุกคนสะดุ้งจังงันเมื่อได้ยินคำพรุสวาทจากชายผู้สูงศักดิ์และไม่คาดคิดว่าเขาจะกล้าเรียกนวลจิตราวกับพวกไร้สกุลคุณหลวงเหตุใดถึงว่าน้องเช่นนี้เล่า นวลจิตทรุดกาย นวลจิตทรุดกายลงกับพื้น พร้อมกับน้ำตาไหลอาบแก้ม ด้วยความเสียใจอย่างสุดชีวิต แต่หลวงราชศักดิ์เขม้นมองอย่างแค้นเคือง แม้รู้ว่าเขาโดนมนต์ผี แต่นางก็ยังคงเจ็บปลาบกลางใจ และไม่อาจจะทนรับได้